ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ คือท่าทีของทั้งคุณอนุทินและท่านนายกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพยายามประคับประคองนะให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะก็ต้องไปพูดคุยกันแหละนะฮะเป็นเรื่องของภายในภูมิใจไทยเองด้วยแต่ว่าวันนี้ฮะคนที่ออกมาฉะมาฟาดนะครับไปยังภูมิใจไทยไปยังคุณไชยชนก โดยตรงเน้นๆเนี่ยคนเพื่อไทยทั้งนั้นนะฮะ นี่ฮะไล่เลียงมามีคุณภูมิธรรมเดี๋ยวมีคุณสมคิดเชื้อคงอย่างเงี้ยคุณอดิศรเพียงเกตนี่ออกมาซัด
ครับ
แบบว่าแรงเลยนะฮะบอกคุณเสียมารยาทนะคุณเป็นถึงเลขาธิการพรรคคุณควรจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรหรือไม่นะครับไปไล่เลียงดูเริ่มที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับคุณผู้ชมครับในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยย้อนถามคุณไชยชนกชิดชอบที่พูดในสภาเมื่อวานนี้เลยนะฮะโดยตั้งคำถามกลับไปว่านี่นะอยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้ว ใครเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกันแน่ลองฟังคุณภูมิธรรมดู
กรณีของคุณไชยชนกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตกลงคุณอนุทินกับคุณไชยชนกนี่ใครเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ เพราะว่าในที่ประชุมหัวหน้าพรรคต่างๆเนี่ยเราคุยกันชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้ในทางสิ่งที่เราทำเราพยายามจะสร้างรายได้เข้าประเทศแล้วมันจะไม่กระทบกระเทือนศีลธรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยก็มีเงื่อนไขนะครับ ก็จริงๆคุณไชยชนกตอนนั้นก็เป็นเลขาธิการพรรคอยู่แล้วความเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยมันการร่วมมือกันเนี่ยมันร่วมมือกันด้วยหลักการไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับอยู่ประกาศตนเป็น ชื่อไชยชนกเป็นลูกนายเนวินกับแม่ อะไรกรุณาอะไรเงี้ยนะครับถามว่าคุณไชยชนกประกาศตัวเนี่ยกำลังจะบอกอะไร อยากถามว่าจะบอกอะไรแล้วระหว่างคุณไชยชนกกับคุณอนุทินน่ะผมควรจะเชื่อใคร เพราะวันนั้นที่นั่งคุยลงไปแถลงคุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรค ก็คุยกันด้วยแล้วก็เห็นพ้องต้องกันในรายละเอียดแล้วก็กำลังจะบอกว่าวันนั้นเราเลื่อนเพราะว่ามีปัญหาของประเทศชาติหลายเรื่องนะครับก็ ถ้าเป็นเลขาธิการพรรคก็ ควรมีความเข้าใจไม่อยากจะบอกว่าวุฒิภาวะนะควรจะมีเข้าใจมากกว่านี้ และควรจะต้องทำอะไรที่มีความสุขุมรอบคอบมากกว่านี้
อ๋อ
นี่ฮะ
ตกลงแล้วใครเป็นหัวหน้าพรรคกันแน่
<laughs> ต้องฟังใครกันแน่
โอ้ระวังเขาถามกลับนะ
แล้วบางคนเขาก็บอกว่าก็ถูกแล้วไงเขาก็ต้องฟังในครูใหญ่หรือเปล่าบางคนก็จะวิเคราะห์ทางการเมืองแบบนั้น
นะ อย่างที่บอกแล้วระวังภูมิใจไทยเขาถามกลับเหมือนกัน
<laughs> ถามกับเพื่อไทยใช่ไหม <laughs> เอาละเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคเนี่ยนะครับก็มีประเด็นของพรรคตัวเองอยู่แต่พอมันเกิดประเด็นสวนขึ้นมาจากคุณไชยชนกชิดชอบสวนกับแนวทางของพรรคภูมิใจไทยทั้งพรรคที่นำโดยคุณอนุทินแบบนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมก็ถามกลับอย่างที่ว่านะทำไมต้องพูดถึงคุณเนวินคุณกรุณาตกลงแล้วมันยังไงแล้วตกลงแล้วผมต้องฟังใครใครเป็นหัวหน้าพรรคกันแน่เนี่ยแหละครับแล้วก็แนะนำคุณไชยชนกด้วยว่าควรมีวุฒิภาวะสุขุมรอบคอบให้มากกว่านี้นะ คุณไชยชนกเนี่ยเป็นถึงเลขาธิการพรรคนะครับเราก็ร่วมมือกันด้วยหลักการมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอยู่ๆคุณมาประกาศแบบนี้เนี่ยกำลังจะบอกอะไรนะครับผมควรจะเชื่อใครเหรอวันที่ไปแถลงเนี่ยคุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคเราคุยกันแล้วไงเห็นพ้องกันแล้วแต่ว่าที่ต้องเลื่อนเพราะมันมีปัญหาของประเทศชาติดังนั้นเลขาธิการพรรคควรมีความเข้าใจไม่อยากจะพูดเรื่องวุฒิภาวะนะแต่ควรจะเข้าใจมากกว่านี้ทำอะไรสุขุมรอบคอบมากกว่านี้ครับซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอกด้วยว่ากฎหมายเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยย้ำอีกครั้งมันไม่ใช่กฎหมายกาสิโนนะฮะมันพยายามที่จะทำขึ้นมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้แล้วไม่ใช่เปิดให้นักพนันเข้ามาแต่เป็นเรื่องการพาครอบครัวมาเที่ยวทุกอย่างในนั้นจะมีทุกอย่างพร้อมมีร้านอาหารมีห้างสรรพสินค้าเพราะฉะนั้นอย่าทำมาเป็นประเด็นการเมืองอย่าบิดเบือนเรื่องกาสิโนอันนี้จากคุณภูมิธรรมนะฮะ อีกคนหนึ่งก็ซัดแรงเหมือนกันครับคนนี้ฮะจากพรรคเพื่อไทยคุณสมคิดเชื้อคงนะครับ รองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองจากพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณสมคิดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ มันก็อยู่ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาอยู่แล้วแล้วตอนนั้นที่มีการแถลงนโยบายคุณไชยชนกก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอพรรคร่วมรัฐบาลก็อยู่ด้วยกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าแบบนี้เนี่ยมันคือไม่อยากจะพูดหรอกว่ามันเป็นเรื่องของมารยาทเหมือนกัน นะครับคือคุณสมคิดบอกเลยว่าถ้าคุณจะพูดอะไรเนี่ย
อืม
นะฮะก็ควรจะคิดนะว่าคุณต้องทำตัวอย่างไรโดยเฉพาะในฐานะที่คุณเป็นถึงเลขาธิการพรรคเนี่ย นะฮะการจะพูดจะจาอะไรต้องระมัดระวังอันนี้คือปัญหานะเพราะเราคือพรรคร่วมรัฐบาลลองฟังเสียงคุณสมคิดฮะ
พูดอะไรไปอ่านหนังสือนิดนึง จะได้รู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไร
แต่ว่าเขาเป็นระดับเลขาธิการพรรคเนี่ย
นั่นคือปัญหาไง เพราะว่าเลขาธิการพรรคต้องระมัดระวัง ในการที่เป็นพรรคร่วมต้อง ไม่อยากจะใช้คำว่าต้องมีมารยาทนะ
อืม อืมแล้ว
จำเป็นต้องมีการเคลียร์ใจกันไหมคะ
โอ้คงไม่ต้องเคลียร์หรอกเพราะผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้
อืม
เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน แล้วนโยบายต่างๆมันไม่ได้แอบซ่อน มันแถลงต่อรัฐสภา
อืม
ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้ว
แล้วยังไม่หมดฮะมีคนหนึ่งฮะซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณอดิศรเพียงเกตจากพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันแล้วตามสไตล์ต้องมาเป็นกลอนใช่ไหม
พูดธรรมดาไม่ค่อยได้แล้วคุณอดิศร
ไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่คุณอดิศรคุณอดิศรต้องมาเป็นบทเป็นกลอนแบบนี้แล้วก็มาจริงๆฮะบนหน้า
ขอแซวกันนิดนึง อืม
Facebook นี่แหละครับ กลอนถึงพรรคภูมิใจไทยแล้วเดือดนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งที่คุณอดิศรแต่งมาเนี่ย ไม่อยากร่วมรัฐบาลก็ออกไป แล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ ภูมิใจถอกนี่นะภูมิใจไทยรีบไสหัว อย่าเป็นเข้ขวางคลองอย่าโรนอัว อย่ายกตัวข่มคนอื่นมันคลื่นไส้แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่อยากร่วมรัฐบาลก็ออกไปฮะ
อ๋อ
โอ้อันนี้กลอนเดือดๆจากคุณอดิศรเพียงเกตลงชื่อเลยสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลงวันที่10 เมษายนวันนี้
คืออันนี้เขาคุณไชยชนกเขาไม่อยากร่วมรัฐบาลหรือว่าเขาไม่อยากได้คาสิโน หรือไม่เห็นด้วยกับคาสิโน
เขาบอกไม่เห็นด้วยกับกาสิโนนี่ แต่อันนี้บอกถ้าเหมือนกับถ้าอย่างนั้นก็ออกไปอ่ะก็ไล่เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เหมื
คุณอดิศรไล่ไม่สนใจเลยอ่ะ
อนคุณไม่เห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาลนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวจากคุณไชยชนกเหมือนกันนะแต่ว่ามาทาง IG Story คุณผู้ชมครับคุณไชยชนกชิดชอบโพสต์ story นะครับนี่เป็นการแชร์โพสต์อีกทีหนึ่ง
นี่น่าจะเคลื่อนไหวครั้งแรกนับตั้งแต่พูดเลยนะ
ใช่ ใช่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ
ตั้งแต่พูดกลางสภานะ
ก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละมาทาง story แล้วก็มีข้อความใน story ที่แชร์มาว่าถ้าไม่ตั้งใจฟังเสียงที่ดังก็ไม่ได้ยิน
อืม
ถ้าไม่ใส่ใจจริงแม้ได้ยินก็ไม่เข้าใจ
โอ
จากคุณไชยชนก
้ ถ้าให้แปลความหมายก็คือให้ฟังดีๆฟังความหมายที่พูดดีๆ
อะไรประมาณนั้น
เออ